ยังดอกพ่อกับแม่
พ่ออีแม่
ผมไปถิ่มเล่าได้ล่ะ
กินแล้วก็ไปเนาะไปเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ ผมพ้อกับช่องอีสานสเต็กคือเก่าครับมื้อนี้ ได้หมูมาสองตัวครับ เพิ่นจัดงานนะครับ งานมาสองตัว แต่ว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นย่างแล้วก็นั่งคุยกันธรรมดาปกตินะครับ
โอ้ มาถุงมาตุ้มพอดี
ย่างเนื้อย่างไส้แซ่บพี่น้องมื้อนี้
อันนี้ก็คอมเมนต์หยังเลย
อันนี้ผมเฮ็ดคอนเทนต์ <laughs> ได้เงินเด้
กล้วย ใส่มันนั่นเดียวก่อนเด้อ บ่ทันได้ปีนอยู่ ใส่ใหญ่
หาได้เสือ
บ่ต้องอยากอาย ถ่ายโลด ถ่ายโลด ถ่ายพ่อใหญ่เจ้าน่ะ ถ่ายโลด บ่ต้องอยากอาย
นี่ถ่ายเบิ่งนี่ โอ้ เจ้าภาพบ่มีแข้วยำหมูนี่ เห็นบ่
เดี๋ยวไปถ่ายตอนขา
ฮะ อีสานบ้านเฮามันก็ต้องจังซี่
เดี๋ยวไปขายตอนขาตอนแท่งเด้อ เขาจะว่า
ถ่ายสำเร็จพอดี เนี่ย เฮาถ่ายช่วงนี้ล่ะ
ประเพณีพื้นบ้าน
เขาจะว่า โอ้ ทำลายสัตว์อีกละ
เนื้อหารุนแรงดิ
ประเพณีพื้นบ้าน
แต่ก็ไม่คือโหดแท้จะไวเลย
กินยากเลย คนบ่มีแข้ว
ฮะ
บ่มี เสียไปอยู่นำคนมันรู้นี่ หามึงผู้สาวคนไหนมีนอน หามึงผู้สาวคนไหนนอนยังนอน เออ ถ่ายเอาบัดนี้
ตับหวาน ลงมามันลวกๆ จังเลยเว้ย โดนน้ำร้อนแฮง
ไอ้เหม็น เศรษฐกิจดี เอาไปไว้พุ่นเบิดโลด
ก็ร้อนๆ
ลูกบอยไปไหนไหม ลูกบอยไหม
เดี๋ยวไปอยู่ บอย
ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวผมเบิ่งยังดอกพ่อกับแม่
พ่ออีแม่
ผมไปถิ่มเล่าได้ล่ะ
มันเป็นตัวให้โคตร
ไหน